สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AD บอลไทย คลิปนี้เรามาพบกันหลังเกมในทุกสัปดาห์เช่นเคยนะครับผมหลังจากที่นักเตะไทยนั้นในต่างแดนได้โชว์ฟอร์มทำผลงานลงสนามกันไปทุกคน ว่านักเตะสายเลือดไทยแต่ละคนนะมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ทางฝั่งของประเทศเบลเยียมกันก่อน ในศึกจูปิแลโปรลีกของเบลเยียม นัดที่ 10 ของฤดูกาลในเกมที่เอชลูเวนนั้นทำศึกดาร์บี้แมตช์ต้องบุกไปเยือนเควีเมเชเรนโดยในเกมนัดนี้เฮดโค้ชออสการ์กาเซีย ใส่ชื่อของเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาอยู่ในม้านั่งสำรองอีกครั้งหนึ่งโดยในเกมนี้นั้นไม่ได้มีนักเตะจากอาเซียนเพียงแค่เจ้าแบงค์คนเดียว แต่ยังมีกองหลังลูกครึ่งอินโดนีเซียเบลเยียม อย่างทางด้านของแซนดี้วอลของทางฝั่งของเควินเมเชเรนอยู่ด้วย ส่วนในเกมนัดนี้นั้นเป็นทีมเยือนลูเวนต้องมาพลาดเสียใบแดงเร็วตั้งแต่นาทีที่ 12 จากจังหวะใบแดงของเฟเดริโกริกาที่ไปดึงเป็นตัวสุดท้าย พร้อมกับต้องมาตามหลังทันทีจากฟรีคิกที่เปิดมาก่อนเป็นทางด้านของชุกวูบูเคม อิกวูเมซี่ศูนย์หน้าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของโค้ชออสการ์กาเซีย ที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรกของซีซั่นโหม่งเข้าประตูตัวเองไปในนาทีที่ 14 ก่อนเจ้าบ้านที่ได้เปรียบตัวผู้เล่นจะหนีเพิ่มเป็น 2-0 จากการทำประตูของร็อบชูฟในนาทีที่ 17 ก่อนจะจบครึ่งแรกที่สกอร์นี้กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังเจ้าบ้านเมเชเรนก็มาได้ประตูหนีเพิ่มเป็น 3-0 จากลีออนลาเบอร์บักนาทีที่ 58 และจะหนีเพิ่มเป็น 3-0 ทางเจ้าบ้านก็ได้เปลี่ยนตัวเพื่อเน้นเกมรับมากขึ้น โดยการส่งแซนดี้วอลกองหลังลูกครึ่งอินโดนีเซียลงสนามในนาทีที่ 65 โดยในเกมหลังจากนั้นเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านที่เดินหน้าครองบอลและหาโอกาสเข้าทำก่อนจะมาได้ประตูที่ 4 หนีห่างจากตัวสำรองดาวรุ่งอย่างเพเตอร์โนซาดาวในนาทีที่ 77 ก่อนที่ทางฝั่งของเมเชเรนนั้นจะมาได้ประตูปิดกล่องในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากอีกหนึ่งตัวสำรองดาวรุ่งอย่างทางด้านของบิเลาบาฟดิลี่ในนาทีที่ 90+3 สุดท้ายจบเกมเป็นเควินเมเชเรนเปิดบ้านไล่ถล่มเอชลูเวนไปแบบยับเยินด้วยสกอร์ 5-0 ส่งให้ลูเวนนั้นไม่ชนะใครมา 4 เกมติดต่อกันมีเศษคะแนนตามเดิม รั้งอยู่อันดับที่ 13 ของตาราง ส่วนเจ้าแบงค์สุนัขเหมือนตานั้นในเกมนี้แม้ทีมจะเป็นฝ่ายตามหลังมาตั้งแต่ครึ่งแรก และตัวผู้เล่นน้อยกว่า แต่เฮดโค้ชออสการ์กาเซียนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ และเปลี่ยนตัวค่อนข้างเน้น โดยเลือกผู้เล่นที่เขาใช้งานบ่อยๆ ลงสนามก่อนทำให้เกมนี้นั้นสุดท้ายเจ้าแบงก์ก็ไม่ได้โอกาสลงสนามทั้งที่ทีมต้องการประตู โดยหลังจากจบเกมนี้นั้นเจ้าแบงก์จะบินกลับมาเล่นให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลคิงส์คัพโดยเกมแรกจะเป็นเกมที่พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของเอชลูเวนนั้นจะเป็นเกมหลังฟีฟ่าเดย์ที่ทีมจะกลับมาเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของรอยัลแอนต์เวิร์ปในคืนวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ต่อไปเรามาพูดถึงทางฝั่งของประเทศเดนมาร์กกันบ้าง กับสโมสร OB โอเดนเซ่ตัวสังกัดของลูกโซ่มิคามิเคลสันลงสนามในเกมนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสู้ศึกลีกรองของเดนมาร์กโดยเกมนัดนี้นั้นทีม OB ยังคงไว้ใจให้เจ้าลูกโซ่แบ็คขวาดีกรีทีมชาติไทยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเป็นเกมนัดที่ 12 ติดต่อกัน ในตำแหน่งแบ็คซ้ายอย่างต่อเนื่องเช่นเดิม ในเกมที่ทีมต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ HB โคเกเรามาพูดถึง detail เกมคู่นี้กัน เกมนี้ค่อนข้างน่าตกใจหลัง HB โคเก้ทีมรองบ๊วยของตารางคะแนน เป็นฝ่ายทำประตูออกนำเร็วจากประตูของมูฮัมหมัดฟาคีอัลนาเซอร์ตั้งแต่นาทีที่ 3 พอโดนนำเร็วก็เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านที่ต้องเดินหน้าบุกใส่ แต่ก็ขาดความเฉียบคมมากพอ ก่อนจะโดนหนีเพิ่มเป็น 2-0 จากคริสเตียนตูเยนเซนในนาทีที่ 33 ก่อนจะจบครึ่งแรกที่สกอร์ 2-0 กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังยังคงเป็นโอเดนเซ่ที่พยายามเดินหน้าบุกใส่ แต่ยังขาดความเฉียบคมเหมือนเดิม ก่อนจะมาเสียประตูเพิ่ม จากทางด้านของจาฟาอาเลียสในนาทีที่ 64 ทำให้สุดท้ายจบเกมแบบพลิกล็อกสุดๆ เมื่อจ่าฝูงไร้พ่ายโอบีโอเดนเซ่เปิดบ้านแพ้คาบ้านให้กับทีมรองบ๊วยอย่าง HB โฮเก้0-3 โดยโอเดนเซ่นั้นพลาดเก็บคะแนนเพิ่มทำให้ยังคงมี 31 คะแนนตามเดิม แต่ยังคงนำเป็นจ่าฝูงของศึกลีกรองของเดนมาร์กนำรองจ่าฝูงของตารางอยู่ 9 คะแนนตามเดิม แต่ต้องมาเสียสถิติไร้พ่ายในลีกไว้เพียงแค่ 11 นัดเท่านั้น ส่วนผลงานของลูกโซ่ในเกมนัดนี้เขาลงเล่นไป 90 นาทีเต็ม และแม้ทีมจะแพ้แต่ผลงานส่วนตัวถือว่าทำไว้ได้อย่างดียอดเยี่ยม โดยมีสถิติการดวล1ต่อ1บนพื้นที่ชนะไปถึง 18 จาก 27 ครั้ง และมีจังหวะเลี้ยงผ่าน 12 จาก 14 ครั้ง เรียกฟาวล์ให้กับทีมได้ 5 ครั้ง มีจังหวะครอสบอล 4 จาก 9 ครั้ง key pass 1 ครั้ง และได้คะแนนความสามารถในเกมนี้ไป 7.3 คะแนน มากที่สุดในบรรดาตัวจริงของทีมเลย โดยในเกมนัดถัดไปนั้น ลูกโซนิโคลัสมิเคลสันจะบินกลับมาเล่นให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลคิงส์คัพ 2024 โดยเกมแรกจะเป็นเกมที่พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม ส่วนในเกมนัดถัดไปของโอบีโอเดนเซ่นั้นจะต้องเล่นในเกมลีกรองของเดนมาร์กนัดที่ 13 ของฤดูกาล โดยโอเดนเซ่จะต้องออกไปเยือน FC ลอสกิลทีมอันดับสุดท้ายของตารางในคืนวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม เวลา 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทย มาต่อกันที่ทางฝั่งของลีกล่างของเยอรมันกับเจ้าไม้อาชิตพลคีรีรมกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยที่ค้าแข่งอยู่กับชวาเบนออสบวกทีมในลีกา4ของเยอรมันหรือเลกิออนาลิกาซึ่งในเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมนัดที่ 13 ของฤดูกาลที่ทีมชวาเบนออสบวกนั้นของเจ้าไม้อาชิตพลคีรีรมบุกไปเยือนทางด้านของไบเลือดโดยในเกมนี้เจ้าไม้ได้ออกสตาร์ทเป็นเซตผู้เล่นตัวจริงของทีม 6 นัดติดต่อกัน ส่วนในเกมนัดนี้เจ้าบ้านออกนำไปก่อนจากคริสตอฟเฟนิงเกอร์นาทีที่ 17 ก่อนที่ทีมเยือนชวาเบนจะมาได้ 2 ประตูจากมาโก้ไกเซลนาทีที่ 28 และลูกที่ 2 จากทิโมธีดิโอโวซัดเข้าไปจากจังหวะที่อาชิติพลคีรม ดึงหลอกหนีกองหลังก่อนปาดเข้าไปให้กับทิโมธีซัดให้ทีมขึ้นนำ1-2 ในนาทีที่ 43 ทำให้ทีมพลิกขึ้นนำในครึ่งแรก1-2 แต่ในครึ่งเวลาหลังนั้นเจ้าบ้านก็มาทำ2ประตูรวดพลิกกลับมานำอีกหนจากเอ็ดวินชวาสในนาทีที่ 58 และประตูที่ 2 จากทางด้านของคริสตอฟเฟนิงเกอร์นาทีที่ 62 จบเกมไบเลือดนั้นเปิดบ้านเฉือนเอาชนะชวาเบนอัสบวกไปด้วยสกอร์3-2 ซึ่งเจ้าไม้ในเกมนี้นั้นทำไป1แอสซิสต์ในเกมนี้ในประตูที่ 2 ที่ส่งให้ทีมขึ้นนำได้ด้วย และอยู่จนครบ 90 นาทีเต็ม โดยการพลาดเก็บคะแนนในเกมนัดนี้นั้น หลังจบเกมทีมชวาเบนหล่นไปอยู่อันดับที่ 8 ของตาราง มี 18 คะแนน ส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของทีมชวาเบนนั้นจะเป็นเกมที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ SV Wacker Burghausen ในวันเสาร์ที่ 12 ตุลาคม เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ต่อจากทางฝั่งของเยอรมันเรามาดูกันที่ทางฝั่งของลูกครึ่งที่กำลังโลดแล่นอยู่ในลีกรองของสเปนกันบ้าง กับทางด้านของจูดซุซับเบลศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษที่มีโปรแกรมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นเกมที่กอร์โดบานั้นจะต้องออกไปเยือนอัลบาเซเต้บาลอมเบ้โดยในเกมนัดนี้จูดเบลเริ่มจากการเป็นตัวสำรองของทีม โดยเกมนัดนี้นั้นเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านไม่ได้จุดโทษก่อน และเป็นอัลเบโตกิเลสยิงไปติดเซฟก่อนเจ้าตัวจะซ้ำเข้าไปให้อัลบาเซเต้ขึ้นนำไปก่อน1-0 และจากนั้นในครึ่งเวลาหลังกอร์โดบามาตีเสมอได้จากทางด้านของโรดิกันเยสในนาทีที่ 80 จบเกมอัลบาเซเต้เสมอกอร์โดบา1-1 แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนทำให้ตอนนี้นั้นกอร์โดบามีเพิ่มเป็น 9 คะแนน ยังรั้งอยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนตามเดิม ส่วนในรายของจูดเบลนั้นในเกมนี้เขาได้รับโอกาสลงสนามในนาทีที่ 82 ของเกม มีจังหวะเกือบได้แอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูจากจังหวะที่เจ้าตัวนั้นแหวกมาทางริมเส้นฝั่งซ้าย แล้วตบเข้าในให้เพื่อนยิง แต่เพื่อนยิงเบาเลยไปติดเซฟผู้รักษาประตูอัลบาเซเต้แบบน่าเสียดาย ส่วนคะแนนความสามารถนั้นเนื่องจากเวลาในสนามมีน้อยเกินไป จึงไม่สามารถให้คะแนนได้ โดยเกมนัดถัดไปจะเป็นเกมเซกุนดาที่กอร์โดบานั้นจะต้องออกไปเยือนแกรนาดาในคืนวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม เวลา 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทย เรามาที่ทางฟากของฝั่งลีกเอเชียกันบ้าง มาเริ่มกันที่เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ ตัวรุกของทีมคอนเซซัปโปโร ที่ในเกมนัดนี้นั้นไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองจากปัญหาอาการบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่ง ต้องพักยาวประมาณราวๆ1เดือน โดยในเกมที่ซัปโปโรนั้นที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่ ต้องออกไปเยือนกับโอซาก้าในศึกเจลีกนัดที่ 33 ของฤดูกาล โดย detail ในเกมนัดนี้นั้นเป็นทีมเยือนคอนเซซัปโปโร มาได้ประตูขึ้นนำเร็วจากความขยันของฮารุโตะชิราอิที่วิ่งไปเบียดแย่งบอลจากแนวรับคู่แข่งก่อกระชากหนีเข้าเขตโทษแล้วปั่นอ้อมตัวประตูเข้าเสาไกลให้ทีมขึ้นนำตั้งแต่ 8 นาทีแรกของเกมและพอโดนขึ้นนำเร็วทำให้เจ้าบ้านกาบะโอซาก้าต้องเดินหน้าบุกหนักใส่ทีมเยือนแต่จนแล้วจนรอดก็ทำประตูไม่ได้จบเกมทำท่าจะจบที่ชัยชนะของผู้มาเยือนแต่เจ้าบ้านนั้นมาได้ทีเด็ดจากทาดาฮาชิอุซามิตัวสำรอง super sub ที่ลงมาทำคนเดียว 2 ประตูรวดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากจุดโทษนาทีที่ 90+4 และจังหวะเตะหลบแนวรับก่อนซัดประตูชัยนาทีที่ 90+8 จบเกมกับบะโอซาก้าเปิดบ้านพลิกเอาชนะคอนเซซัปโปโรไป2-1 โดยการพลาดคะแนนในเกมนี้นั้นทำให้เจ้าบ้านคอนเซซัปโปโรมี 29 คะแนนตามเดิมรั้งอยู่อันดับที่ 19 ของตารางคะแนนตามหลังโซนปลอดภัยเกียวโตซังงะอยู่ 9 คะแนนแถมแข่งมากกว่าอีก 1 นัดโดยสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปทางด้านของคอนเซซัปโปโรนั้นจะต้องออกไปเยือนนักยาแกมปลัสเอกในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมเวลาเที่ยงตรงตามเวลาประเทศไทย พูดถึงเจ้าเช็คกันแล้วมาพูดถึงเจ้าบุ๊กกันบ้างสถานการณ์ในตอนนี้ถือว่ายังคงหนักหน่วงอยู่สำหรับเจ้าบุ๊กหลังจากไม่มีชื่อในเกมอย่างต่อเนื่องมีเพียงแค่ได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 10 นาทีเท่านั้นโดยเกมนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นอุราวะเรดไดมอนด์ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซโซโอซาก้าโดยในเกมนัดนี้เป็นทางฝั่งของทีมเซโซออกนำไปก่อนจากจังหวะเตะมุมที่เปิดบอลของลูคัสเฟร์นันเดสเปิดข้ามไปถึงฮิโรทากะทาเมดะที่เสาไกลได้วิ่งตัวเปล่ามาซัดด้วยขวาบอลพุ่งเข้าประตูไปนาทีที่ 17 ของเกมและกลายเป็นประตูชัยในเกมนี้จบเกมเป็นอุราวะเรดไดมอนด์เปิดบ้านแพ้กับเซโซโอซาก้าไปด้วยสกอร์0-1 ทำให้อุราวะเรดไดมอนด์เจ้าบ้านนั้นยังมี 39 คะแนนรั้งอันดับที่ 13 ของตารางคะแนนตามเดิมส่วนเจ้าบุ๊กหลังจบเกมนัดนี้เจ้าตัวจะต้องบินกลับมาเล่นให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยในศึกบอลคิงส์คัพ 2024 โดยเกมแรกจะเป็นเกมที่พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม ส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของทีมอุราวะเรดนั้นจะต้องออกไปเยือนโตเกียวเวอร์ดี้ในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เราพูดถึงนักเตะจากเจลีกวันกันแล้วมาพูดถึงทางฝั่งของเจลีกทูกันบ้างสำหรับพี่ตังสารัชอยู่เย็นที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทีมเมโนฟายามางูจิต้องออกไปเยือนมอนเตริโอยามางาตะทีมคู่แข่งแย่งโควต้าเพย์ออฟโดยในเกมนี้นั้นพี่ตังไม่มีชื่อทั้งในตัวจริงและตัวสำรองส่วนไทม์ไลน์ในเกมนี้เจ้าบ้านที่มาได้ประตูขึ้นนำเร็ว2ประตูรวดจากอากิระซิวาโนนาทีที่ 2 และลีโอทาคาเอะนาทีที่ 12 โดยหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายทำอะไรเพิ่มกันไม่ได้จบเกมมอนเตริโอยามางาตะเปิดบ้านเอาชนะเรโนฟายามากุจิ2-0 โดยการที่ทีมเรโนฟาพลาดเก็บคะแนนเพิ่มทำให้ตอนนี้นั้นพวกเขายังมี 47 คะแนนตามเดิมหล่นไปอยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนมีแต้มตามหลังโซนโควต้าเพย์ออฟเลื่อนชั้นเพิ่มเป็น 8 คะแนนส่วนทางฝั่งของทีมเรโนฟายามากุจินั้นนัดถัดไป ในศึกเจลีก2ต้องลงเล่นพบกับทางด้านของโรอัสโซคุมาโมโตะในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม เวลา 13 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เรามาพูดถึงนักเตะจากเจลีกกันบ้างสำหรับแพทริก กุสตาฟสันศูนย์หน้าลูกครึ่งทีมชาติไทยที่ถูกส่งลงไปเล่นให้กับนาราคับในซีซั่นนี้โดยเกมนี้นั้นเจ้าตัวไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองของทีมในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมเจลีก3ที่นาราคับนั้นต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอมิยะอาดิยาจ่าฝูงของเจลีก3โดยเกมนัดนี้นั้นเป็นเกมที่เงียบเหงาหลังทั้งสองฝ่ายไม่สามารถทำอะไรกันได้จบเกมนาราคับเปิดบ้านเสมอกับโอมิยะอาดิยาไปที่สกอร์0-0 โดยจากการที่นาราคับนั้นเก็บแต้มในเพียงแต้มเดียวทำให้มีเพิ่มเป็น 30 คะแนนหล่นไปอยู่อันดับที่ 19 ของตารางคะแนนหล่นไปอยู่โซนตกชั้นและคะแนนห่างกับโซนปลอดภัยอย่าง YSCC โยโกฮาม่าเพียง 1 คะแนนส่วนเกมนัดถัดไปของทีมนาราคับนั้นจะเป็นเกมในบ้านที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC โอซาก้าในวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย และทั้งหมดนี้ก็คือหลังเกมของนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งอย่างต่างแดนประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับผมในสัปดาห์หน้าพวกเขาจะมีผลงานเป็นอย่างไรสามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับผมถ้าเพื่อนๆอย่างไรก็สามารถพิมพ์บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมทีนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ